พบกับช่วงรีวิวเป็นรับเงินล้านกับครูสิตา วันนี้ครูพินจะมารีวิวเครื่องสำอางมงคลค่ะ ตัวแรกนะคะคือน้ำตบพฤกษาทิพย์ค่ะ ตบหน้าลงไปค่ะ เหมือนลงหน้าหน้าท้องให้กับหน้าของเราค่ะ ตัวที่สองนะคะไดโวเซรั่มเป็นน้ำแร่แช่หินมงคลนะคะ ใช้แล้วเฮงปังแน่นอนค่ะ ทุกคนคะต่อไปตัวที่สามทุกคนขาดไม่ได้นะคะ เขาคือกันแดดชัมโบนะคะซองสีม่วงนะจ๊ะบอกเลยเป็นกันแดดพลังงานหินมงคลยิ่งตบยิ่งเฮงยิ่งตบตังยิ่งเข้าจ้า และตัวที่สี่ตามด้วย Luxury Lip ค่ะ เป็นลิปสติกพลังงานหินมงคลบอกเลยว่าพลังงานเขาเด็ดมากค่ะ เขามีหลายสี วันนี้ใช้สีชมพูถูซับจ้าอ่าห้า glitter ทาตาอัญมณีพลังงานหินมงคล บอกเลยตัวนี้เด็ดค่ะ ทาตาทาปาก ทาแก้มได้หมดนะคะ เพิ่มความวิ้งวับนะคะ มีออร่าเสน่หาให้กับผู้คนที่พบเห็นเราใครเห็นรักเราศรัทธาเราใครเห็นรักเราเมตตาเอ็นดูเราดูค่ะ ทาปากแล้ววิ้งวิ้งวับวับสวยมากค่ะทุกคนขาบอกเลยว่าตัวนี้ใครไม่ใช้พลาดจริง ๆนะคะ อัญมณีเขาเน้นๆค่ะเฮงปังสมชื่อต้องที่นี่ที่เดียวค่ะ กับ TSW รวยงงในดงเงินกับครูสิตา